สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB นะคะก็จะมาอัปเดตรายการ Into My ซึ่ง EP 2 นะคะ มาแล้วค่ะทุกคน และน้องๆกลุ่มนี้นะคะ ก็จะมีน้อง Liuyu น้อง Nine น้อง Jiayuan แล้วก็น้อง Linmo ค่ะ โดยทางรายการนะคะก็มาอัพรูปน้องๆพร้อมแคปชั่น เด็กหนุ่มกับการเดินทางไปที่เมืองจงเหวยในเขตปกครองตนเองหนิงเซี่ยครั้งแรก สัมผัสมรดกทางศิลปะที่โดดเดี่ยวในทะเลทราย ลิ้มรสวัฒนธรรม อิสรภาพ INTO1 Liuyu INTO1 เกาชิงเฉิน INTO1 Linmo INTO1 จาง Jiayuan ออกเดินทางสู่ทะเลทราย บันทึกการเดินทางเก็บเกี่ยวเรื่องราวมรดกวัฒนธรรม Into My ร่วมออกเดินทางเพื่อเก็บเกี่ยวเรื่องราวมรดกวัฒนธรรมไปกับ INTO1 แล้วทางรายการนะคะก็มาปล่อยคลิปอีกนะคะแคปชั่น บันทึกเส้นทางแห่งดนตรีสถานที่ 2 INTO1 Liuyu INTO1 เกาชิงเฉิน INTO1 Linmo INTO1 จาง Jiayuan มาถึงศูนย์กลางแห่งเมืองหนิงเซี่ย ชื่นชมและสัมผัสหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผา เรียนรู้ไอเดียใหม่จากประสบการณ์อารยธรรมอันเก่าแก่ ฟังเสียงจากดิน สัมผัสและเรียนรู้ศิลปะประเพณีของการดำเนินชีวิตใหม่ เส้นทางที่รวดเร็วไปอย่างอิสระ เต้นรำอย่างอิสระกับผืนแผ่นดินอันกว้างใหญ่ได้อย่างพึงพอใจ วัยรุ่นไม่หยุด บันทึกเส้นทางดนตรีหมื่นลี้ เตรียมพร้อมมุ่งสู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือ INTO1 บันทึกการเดินทางเก็บเกี่ยวเรื่องราวมรดกทางวัฒนธรรม สิ่งเร้นลับที่อยู่ในเมืองริมน้ำท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ทีมย่อยเมืองหนิงเซี่ย INTO1 Liuyu INTO1 เกาชิงเฉิน INTO1 Linmo INTO1 จาง Jiayuan เรียนรู้เรื่องเครื่องปั้นดินเผาแห่งสมัยซีเซี่ย ใส่ใจกับการปั้น ใจเย็นกับการขัด เป่าเครื่องเล่นหนีวาวูที่มีเสียงทุ้มต่ำไพเราะน่าฟัง ควรค่าแก่การเรียนรู้และใส่ใจ เรียนรู้การเต้นระบำเปลวไฟ ประยุกต์แบบผสมผสาน มีอิสระความพึงพอใจ เตรียมพร้อมมุ่งสู่ภาคตะวันตกเฉียงเหนือไปกับ INTO1 บันทึกการเดินทางเก็บเกี่ยวเรื่องราววัฒนธรรม บันทึกการเดินทางเก็บเกี่ยวเรื่องราวมรดกทางวัฒนธรรม Into My INTO1 บันทึกการเดินทางหมื่นลี้ของ INTO1 การเดินทางเข้าสู่ทะเลทรายตะวันตกเฉียงเหนือ มาซึมซับความรู้ของวิวทิวทัศน์อันสวยงามพร้อมกับกลุ่มหนิงเซี่ย INTO1 Liuyu INTO1 เกาชิงเฉิน INTO1 Linmo INTO1 จาง Jiayuan มาร่วมประสบการณ์การปั้นเครื่องลายครามในพื้นที่กว้างใหญ่ไพศาลนี้ และฟังเสียงก้องกังวานของเครื่องเป่าทำมือ รับชมการร่ายรำอิสระอย่างมีศิลปะ และเพลิดเพลินไปกับการชมระบำไฟ วัยรุ่นไม่มีหยุด INTO1 บันทึกการเดินทางเก็บเกี่ยววัฒนธรรมการเดินทางหมื่นลี้ ระหว่างการเดินทางไปหนิงเซี่ย INTO1 Liuyu ได้สัมผัสกับวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน รู้ถึงเสน่ห์และการผสมผสาน ระหว่างความเก่าแก่และทันสมัยเพลิดเพลินไปกับศิลปะที่เปล่งประกาย สัมผัสถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมจากรุ่นสู่รุ่น ไม่ว่าจะทำสิ่งใด ถ้าหากไม่ใช้ความตั้งใจแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นไปตามนั้น INTO1 เกาชิงเฉิน การเดินทางไปหนิงเซี่ยในครั้งนี้ได้ลองปั้นเครื่องปั้นดินเผาซีเซี่ย ท่ามกลางทะเลทรายอันกว้างใหญ่ ใช้การสงบจิตใจเพื่อสัมผัสถึงเสน่ห์ที่ไม่สามารถจับต้องได้ ใช้ความตั้งใจสร้างสรรค์ผลงานในโรงงานที่เรียบง่าย เรียนรู้จากประสบการณ์จากต้นฉบับของมรดกที่เป็นอมตะ หลังจากปั้นเครื่องเคลือบซีเซียเสร็จ จะถูกพักไว้ให้แห้ง จากนั้นต้องเผาในเตา เผาแล้วนำมาทาสีอีก ผมค้นพบว่าจริงๆแล้วมันเป็นงานที่ต้องทำช้าๆ เพื่อให้ได้พร้าเล่มงามจริงๆ เมื่อได้ทำออกมาแต่ละอัน ก็จะรู้สึกว่าทำได้อันนึงก็หายไปอันนึง ระหว่างเดินทางไปยังหนิงเซี่ยในครั้งนี้ Linmo ได้ตามรอยผู้สืบทอดไปยังทะเลทรายอันกว้างใหญ่ไพศาลสำรวจร่องรอยแห่งเสียงดนตรี สัมผัสมรดกวัฒนธรรมท่ามกลางภูเขาและแม่น้ำอันกว้างใหญ่ ผมควรจะเป็นเหมือนเครื่องเคลือบ กลมกลึง แต่ก็ไม่เสียขอบมุม แล้วค่อยๆปรับบุคลิกของตัวเองให้นิ่งสงบขึ้น การเดินทางสู่หนิงเซี่ยในครั้งนี้ จาง Jiayuan ได้สัมผัสประสบการณ์การปั้นเครื่องเคลือบซีเซีย ในขณะที่เรียนรู้วัฒนธรรมโบราณนั้น ก็ได้ฝึกฝนความใจเย็นอีกด้วย ค่อยๆสงบนิ่ง สัมผัสเสน่ห์ของมรดกที่สืบทอดกันมา และตอนนี้นะคะ EP 2 ก็ได้ออนแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนสามารถไปตามดูคลิปกันได้ค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ BB ต้องขอตัวลาไปก่อน จะรีบไปตัดต่อคลิปต่อค่ะทุกคนยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย